ก่อนอื่นก็ขอชื่นชมนะคะทางด้านทีม Sleep Lab ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ณรงค์กรอาจารย์ฉัตรกรินแล้วก็ทางทีมงานทุกๆท่านนะคะ Sleep Lab เราตั้งแต่อาจารย์ฉัตรกรินกลับมาเนี่ย มันยิ่งใหญ่มากค่ะก็คือไปไกลค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะก็ขอชื่นชมนะคะแล้วก็หวังว่าวันนี้เราจัด First Scene SCENT Conference กันหวังว่าจะมี Second ต่อไปนะคะก็เป็นการ ประชุมที่ค่อนข้างที่จะดีมากแล้วก็เป็นการรวมกลุ่มเขต 4 กันนะคะ วันนี้ก็ได้รับมอบหมายให้มาพูดในส่วนของหัวข้อ Consequence of OSA นะคะ ซึ่ง outline ที่จะพูดในวันนี้นะคะก็จะชี้ให้เห็นนะคะถึงความสำคัญของตัวโรค OSA ว่าคืออะไรนะคะ risk factor มีอะไรบ้างแล้วก็จะชี้เห็นดูว่า OSA เนี่ยไม่ใช่เป็นภาวะนอนกรนเท่านั้นมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพทางด้านไหนบ้างนะคะเพื่อที่จะไป advise คนไข้แล้วก็ ให้เห็นถึงความสำคัญนะคะถ้าคนไข้เห็นถึงความสำคัญเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้เครื่องนะคะเพราะบางคนอาการเขาไม่เยอะนะคะก็ดูว่าจะเห็นความสำคัญกันหรือเปล่านะคะหลังจากบรรยายเสร็จนะคะ ทีนี้ OSA เนี่ยย่อมาจาก Obstructive Sleep Apnea นะคะหรือภาษาไทยเรียกว่าภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากเหตุอุดกั้นนะคะก็ตัวโรคเนี่ยเวลาที่เรานอนหลับนะคะกล้ามเนื้อคลายตัวลิ้นก็ตกนะคะก็ทำให้ upper airway เนี่ย obstruction คนไข้เขาก็จะมีปัญหาในเรื่องของ hypoxemia ตอนนอนเป็นหายๆนะคะทีนี้เนี่ยเวลานอนเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของรู้สึกสมองตื่นตัวตลอดเวลาที่เราเรียกว่า brain arousal นะคะ typical เลยคือคนไข้นอนเต็มที่ละวันละ 6-7 ชั่วโมงแต่รู้สึกว่านอนไม่อิ่มหรือนอนไม่เพียงพอนะคะก็รู้สึกว่านอนเท่าไหร่ก็นอนไม่พอนะคะไม่รู้ว่ามีนสพแถวนี้เป็นหรือเปล่าใช่ไหม สาเหตุหลักๆนะคะก็หลักๆเลยเนี่ยเกิดจาก anatomy ที่มีปัญหานะคะก็คือ 100% เนี่ยเป็นของ anatomy นะคะไม่ว่าจะเป็น ทางด้านส่วนบนนะคะโดยเฉพาะในเด็กนะคะก็จะเป็นเรื่องของ adenotonsillar hypertrophy นะคะในผู้ใหญ่ก็อาจจะเป็นเรื่องของคางที่สั้นนะคะหรือว่าเป็น elongation ของ soft palate ซึ่งเดี๋ยวจะมีกล่าวละเอียดต่อไปนะคะส่วนสาเหตุอื่นๆเนี่ยก็อันนี้อาจจะมีพูดใน section ต่อๆมานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ineffective upper airway dilator muscle นะคะ unstable ventilatory control หรือว่า high loop gain นะคะหรือว่า low respiratory muscle arousal ซึ่งถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยว ภาพหลังๆน่าจะมีพูดต่อไปนะคะ หลักๆก็เป็นในเรื่องของ anatomy ในส่วนของ epidemiology นะคะก็จะเพิ่มขึ้น ในคนที่เป็นวัยกลางคนหรือสูงอายุนะคะ มีปัญหาผู้ชายเนี่ยจะนอนกรนมากกว่าผู้หญิงนะคะ ผู้ชายอยู่ที่ 24%ผู้หญิงอยู่ที่ 9%ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีหรือไม่มีในเรื่องของง่วงเหงาหานอนตอนกลางวันนะคะ จะเห็นว่าคนไข้ที่มี excessive daytime sleepiness เนี่ยในผู้ชายเจอเพียง 4%ผู้หญิง 2%ซึ่งมันน้อยกว่านะคะ ดังนั้นคนไข้กลุ่มหนึ่งนะคะ ประมาณ 80-90%ก็จะ misdiagnose
ขึ้นไหมพี่
ภาวะ OSA
ไม่ขึ้นครับ
นะคะ มีการศึกษาที่มศว นะคะในประเทศไทยเลยพบว่าคนไข้ที่
ถ้าเกิดขึ้นอ่ะมันก็จะมีไฟ
AHI มากกว่าหรือเท่ากับ 5 เนี่ย ในผู้ชายเจออยู่
อันนี้มันเสียบที่อื่นไม่ได้แล้วใช่ไหม
15.4% นะคะ ผู้หญิงน้อยกว่าก็อยู่ที่ 6.3% ค่าเฉลี่ยทั้ง
จริงมันต้องไปเสียบออกข้างใน
2 เพศนะคะอยู่ที่ประมาณ 11.4%นะคะ
ได้ไหมเสียบได้ไหมเสียบได้แต่เดี๋ยวรอเบรกก่อนเผื่อแบบเสียบแล้วมัน ช็อตอ๋อมันดัง
ทีนี้มาดูว่าแล้วอ้วนล่ะกับ OSA เนี่ยทั่วโลกเลยเนี่ยประชากรที่มีภาวะอ้วนหรือว่าน้ำหนักเกินเนี่ยอยู่ที่ 650ล้านคน
เพราะปกติมอนิเตอร์มันก็ต้องติดใช่ไหมแต่ ไม่รู้ไม่แน่ใจทำไมมันไม่ติด
นะคะ เป็น mild to moderate mild to severe OSA นะคะ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นไมค์
อยู่ที่
หมด
936 ล้านคนนะคะ ในประชากรไทยก็ข้อมูลเป็นไปแนวทางเดียวกันนะคะ ก็คือมีคนที่อ้วนเนี่ยประมาณ 5 ล้านคน แต่ว่ามี mild to severe OSA อยู่ที่ 8 ล้านคน จะเห็นว่าประมาณ 3 ล้านคนเนี่ยเขาไม่ได้อ้วนนะคะ แต่ว่าเขาเป็นภาวะนอนกรนนะคะ ดังนั้น risk factor ในการเกิดภาวะอ้วนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อันดับที่ 1 ก็คือเป็นในเรื่องของ craniofacial anatomy abnormality นะคะ อันดับที่ 2ก็เป็นเรื่องของ functional impairment
เดี๋ยวลองปิดช่องดูตอนเบรก ได้ครับ
ทีนี้ในส่วนของ craniofacial เนี่ยเขาก็จะแบ่ง structure เป็น 2 ส่วน ส่วนแรกคือ bone มีปัญหา เป็น anatomy ตั้งแต่เกิดนะคะ ส่วนที่ 2 คือ soft tissue ที่หนาตัวมากขึ้นนะคะ มาดูไดอะแกรมที่ทำให้ ดูง่ายๆนะคะ อันบนสุดเนี่ยเป็น normal นะคะ ก็ soft tissue ปกตินะคะ แล้วก็ bony structure ก็ปกติ ดังนั้น lumen ก็ normal size รูปกลางนะคะ คนอ้วน bony structure เขาปกติ แต่ว่า soft tissue เขาหนาทำให้ lumen เล็กนะคะ รูปที่ 3 คือเขาไม่ได้อ้วนนะคะ แต่ว่า bony structure เขาเล็กนะคะ soft tissue ปกติ ผลรวมผลลัพธ์ก็ทำให้ลูเมนแคบเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราต้องดูว่าคนไข้ที่มีภาวะนอนกรนของเราเนี่ยมีปัญหาตรงไหนนะคะ จะได้แก้ให้ถูกจุดนะคะ ทีนี้ bony structure ที่ผิดปกตินะคะ ก็ตั้งแต่ในเรื่องของ small maxilla maxillary retrusion นะคะ หรือว่า small mandible ส่วนมากคนไข้ตรวจร่างกายก็จะเห็นเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าคางสั้นนะคะ หรือว่ามีในเรื่องของ low hyoid bone position เป็นในเรื่องของ decreased cranial base range นะคะ หรือว่าเป็นโรค congenital abnormality ตั้งแต่เด็กนะคะ รวมถึงดาวน์ซินโดรมนะคะ เปิดปากไปก็จะไม่เห็นลิ้นไก่นะคะ ในส่วนของ large soft tissue นะคะ นอกจากภาวะอ้วนแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ในเด็กเราอาจจะเจอในเรื่องของ adenotonsillar hypertrophy นะคะ แล้วก็ มีในเรื่องของ elongation ของ soft palate นะคะ ก็คือ soft palate มันยาวเกินคนปกตินะคะ หรือว่าโรคทางกลุ่ม endocrine นะคะ ไม่ว่าจะเป็น acromegaly หรือว่า macroglossia ที่ลิ้นหนาๆ คนไข้ heart failure หรือว่า end stage renal disease ที่กำลังมีภาวะน้ำเกิน ก็จะทำให้ soft tissue ดูบวมๆ แล้วก็หนาได้นะคะ อีกอันนึงก็คือ functional impairment นะคะ risk factor ก็ได้แก่ผู้ชายสูงวัยนะคะ มีประวัติติดเหล้า alcohol abuse นะคะ มี sleep deprivation neuromuscular disease แล้วก็ central sleep apnea นะคะ อันนี้ก็จัดเป็น risk factor ทั้งหมด ทีนี้โรคนอนกรนเนี่ยส่งผลอะไรต่อภาวะสุขภาพตามมาบ้างนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ quality of life มีปัญหาเรื่องของขับรถหลับในนะคะ depression metabolic syndrome ไม่ว่าจะเป็น hypertension DM cardiovascular disease erectile dysfunction แล้วก็ cognitive impairment นะคะ มาดูรายละเอียดของแต่ละโรคกันนะคะ ในส่วนของ quality of life นะคะ คนไข้ก็มักจะมีปัญหามาหาเราด้วย นอนเท่าไหร่ก็รู้สึกนอนไม่อิ่มนะคะ กลางวันก็ ง่วงเหงาหานอนตอนกลางวันนะคะ หรือว่าใน นักศึกษาที่เจอบ่อยๆ ก็มาด้วยแบบความจำสมาธิสั้น รู้สึก concentrate การเรียนไม่ได้ หรือว่านั่งเรียนอยู่เพื่อนตื่นแล้วหลับอะไรเงี้ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะนอนไม่ได้อยู่เวรนอนมาพอแล้วนะคะ ก็จะเพิ่ม incidence ต่อการเกิด accident ต่างๆนะคะ ทีนี้ตัวในเรื่องของ excessive daytime sleepiness เนี่ยจัดว่าเป็น central goal นะคะในการรักษา OSA แล้วก็เป็นพารามิเตอร์ที่สำคัญว่าคนไข้เนี่ยเขาใช้เครื่องในการรักษาหรือเปล่าเวลามา follow up ที่ OPD ยกตัวอย่างเช่นหากคนไข้เขามี excessive daytime sleepiness เยอะ ถ้าเขาใช้เครื่องนะคะได้อย่างเหมาะสมนะคะ เกิน 6-7 ชั่วโมงต่อคืน วันรุ่งขึ้นเนี่ยที่เขามา follow up นะคะเขาตื่นมาเขาจะสดชื่น แต่ถ้าวันไหนเครื่องมีปัญหาหรือว่ามี nasal blockage ใส่หน้ากากไม่ได้ จมูกตัน ฝุ่น PM 2.5 เยอะเป็น allergic symptom พอดี ใส่หน้ากากไปแล้วลมตีไม่เข้า วันรุ่งขึ้นมาเขาก็จะง่วงเหงาหานอนแสดงว่ามีปัญหาละ เราก็ต้องไปดูว่าปัญหาตรงนี้เกิดจากเครื่องหรือว่าเกิดจากตัวคนไข้นะคะ ซึ่งเป็น best indicator นะคะที่เราใช้ดูว่าการรักษาเราเนี่ยมัน effective หรือเปล่านะคะ ในส่วนของขับรถแล้วมีปัญหาเรื่องของง่วงเหงาหานอนเป็นปัญหาทั่วโลกเลยนะคะ ก็ ใน Sleep ของทางอเมริกาเขาก็มีการตีพิมพ์ว่าเนี่ยคนไข้เขาหลับในแล้วก็ประสบอุบัติเหตุนะคะทำให้สูญเสียทั้งทรัพยากรทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะคะ ทีนี้มีstudy ไหมนะคะ ก็บอกว่าหากเป็น OSA เราไม่ได้ treat นะคะ เพิ่ม risk ในการเกิดอุบัติเหตุสูงถึง 3-13 เท่านะคะ หากเปรียบเทียบ odds ratio กับ normal population สูงกว่า normal population ถึง 6 เท่าเลยนะคะ แล้วก็ โดยเฉพาะในคนไข้ที่มี AHI มากกว่าหรือเท่ากับ 15 ก็คือแปลผลว่าเป็น moderate to severe OSA มีการศึกษาที่ N ประมาณ 900 กว่าคนนะคะ พบว่าอุบัติเหตุสูงกว่าคนทั่วไปเนี่ย 7.3 เท่าเลยนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะ treat ไปแล้วนะคะ ด้วยการใช้ PAP therapy ก็มีการศึกษาหนึ่ง N ประมาณ 2,000 คนนะคะ ก็เขาสามารถลดในเรื่องของ self reported near accident หมายความว่าเขา report ด้วยตัวเองว่ามันจะประสบอุบัติเหตุแล้วเนี่ยลดลงจาก 14% เหลือ 5.3% แต่ก็ยังไม่ normal นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะ เรื่อง OSA กับการขับขี่ แต่ว่าใบขับขี่เวลาเราจะไปทำบ้านเราเป็นไงคะ มีโรค OSA อยู่ในใบขับขี่ไหม ไม่มีนะคะ 5 โรคมีอะไรบ้าง โรคเรื้อน TB active เท้าช้าง พิษแอลกอฮอล์ จริงๆ OSA เนี่ยควรจะอยู่ในใบขับขี่ เพราะว่ามันเป็นปัญหาหลัก เพราะว่าขับรถแล้วมีปัญหาหลับในนะคะ ดังนั้นก็ทางสมาคมอุรุเวชแล้วก็ Assembly Sleep นะคะ เขาก็พยายาม activate ตรง OSA เนี่ยเข้าไปในใบขับขี่ แต่ว่าอันนี้เฉพาะผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะ พวกรถเมล์อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้ค่ะมีข่าวรถเมล์แบบชนตอม่อแล้วไปสืบแล้วก็มีปัญหาว่าคนขับเขาเป็น OSA เขาก็เลยพยายามจะบรรจุอันเนี้ยเข้าไปในใบขับขี่นะคะขับขี่สาธารณะ หากใครอยากอ่านรายละเอียดเนื่องจากตัวเล็กนะคะ ก็สแกน QR code หรือว่าเข้าไปในเว็บของสมาคม แล้วคลิกที่ Assembly Sleep นะคะ ก็จะมีตรงรายละเอียดตรงนี้ให้อ่านนะคะ รอถ่ายรูปก่อน <laughs> โอเค ทีนี้เรื่องของ depression นะคะ OSA หากมี depression ร่วมด้วยเนี่ย อารมณ์เขาจะเหมือนแบบรูปนี้เลยค่ะ คือ lost energy นะคะ หมายความว่ามันเป็น OSA มันก็จะง่วงเหงาหาวนอนตอนกลางวัน หมดแรง ไม่มีแรงทำอะไรนะคะ แล้วก็ concentration ก็ไม่มี อยากจะอยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นนะคะ หากมี OSA ร่วมกับ depression การศึกษานะคะ พบว่า OSA with depression เนี่ย incident ในผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายนะคะ แต่จริง OSA ในผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิง แต่ถ้ามี depression ร่วมด้วยมักเจอในผู้หญิงนะคะ และยิ่ง severity ของ OSA ยิ่งเพิ่มขึ้น โอกาสเกิด depression ก็จะยิ่งสูงขึ้น ในทางตรงกันข้าม ยารักษา depression เนี่ยเป็นกลุ่ม antidepressant ซึ่งมีฤทธิ์ต่อการนอนหลับนะคะ
หากคนไข้เป็น OSA อยู่ด้วยเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัว OSA เนี่ยเป็นมากขึ้นได้ ถ้าเราให้ยากลุ่ม antidepressant มากเกินไปนะคะ มีการศึกษาพบว่าหากเรา treat OSA อย่างเหมาะสมนะคะ ตัว depression ของคนไข้ก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ ต่อไป metabolic syndrome นะคะ มาทบทวน criteria ในการ diag metabolic syndrome ก่อนนะคะ บางที fellow chest อาจจะลืมแล้วใช่ไหมก็มีอย่างน้อยมากกว่าหรือเท่ากับ 3 ข้อนะคะ ข้อแรกก็คือ waist circumference นะคะ ในผู้ชายเอา 40 นิ้ว ผู้หญิงเอา 35 นิ้วนะคะ ไตรกลีเซอไรด์มากกว่าหรือเท่ากับ 150 หรือได้รับการทรีทเมนต์อยู่ HDL ในผู้ชายเอา 40 ผู้หญิงเอา 50 นะคะ แล้วก็ blood pressure มากกว่าหรือเท่ากับ 130 80 fasting blood sugar มากกว่าหรือเท่ากับ 100 หรือได้รับการรักษาอยู่นะคะ เอามากกว่าหรือเท่ากับ 3 ข้อนะคะ ปัจจุบันนะคะหากเจอ metabolic syndrome ร่วมกับ OSA เราเรียกว่า syndrome C นะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะเพิ่ม risk ในการเกิดเรื่องของ DM cardiovascular disease แล้วก็เพิ่ม morbidity ให้คนไข้นะคะ Mild OSA นะคะ โอกาสเกิด metabolic syndrome เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.4 เท่า หากเป็น moderate to severe ก็จะเพิ่ม risk ในการเกิดนะคะ เป็น 3.5 เท่านะคะ โดยกลไกการเกิดเนี่ยมันเกิดได้ยังไงทำไมมันเกี่ยวข้องกันนะคะ ก็พบว่าเวลาที่คนไข้มีปัญหา intermittent hypoxemia จาก OSA เนี่ย กลางคืนเขาก็จะนอนแล้วมี short sleep duration circadian rhythm มีปัญหานะคะทำให้มีการหลั่ง autonomic nervous system ที่ผิดปกติไป neuron เซลล์สมองขาดออกซิเจนก็จะถูกทำลายไปนะคะ HPA axis ก็จะมีปัญหา เกิด oxidative stress ขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการหลั่ง inflammatory cytokine ไปตามกระแสเลือดนะคะทำให้มีปัญหาเรื่องของ endothelial dysfunction islet cell dysfunction นะคะ แล้วก็ ทำให้ในเรื่องของ tissue insulin เนี่ย resistance สูงขึ้นนะคะ blood pressure ก็จะ shoot ก็เลยเกิดในเรื่องของ hypertension atherosclerotic plaque coronary artery disease แล้วก็ metabolic syndrome ขึ้นนะคะ ก็ตัวซินโดรมนี้ก็จะเพิ่มอัตราการเสียชีวิตนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่ามันมีplaque ไปอยู่ในเส้นเลือดนะคะ ดังนั้นเนี่ย cardiac morphology ก็จะผิดปกติ ก็จะเกิดในเรื่องของ LVH แล้วก็ diastolic dysfunction ขึ้นมาได้นะคะ อีกอันนึงที่เป็นที่น่าสนใจเวลาตรวจ OPD นะคะ แล้วเจอคนไข้ อันดับแรกคือ resistant hypertension หมายความว่าคนไข้ hypertension ได้รับยา hypertensive ไป 3 ตัวละ ร่วมกับ diuretic แล้ว BP ก็ยัง control ไม่ได้ หรือว่า hypertension in the young เจอในคนอายุน้อยๆ สิ่งที่ควรนึกถึงเสมอคือโรคนี้ค่ะ OSA เจอบ่อยมากนะคะ ก็มีการศึกษาพบว่า resistant hypertension ที่ได้รับยา 3 ตัวและ diuretic แล้วเนี่ย เอาไปตรวจ OSA นะคะ พบว่าเป็น severe OSA สูงถึง 85%เลยนะคะ แล้วก็เพิ่ม risk ในการเกิด cardiovascular disease ตามกลไกในสไลด์เมื่อกี้ที่กล่าวไปนะคะ อ่ะทีนี้หลังจากที่เราเป็น hypertension with OSA แล้วเราให้ PAP therapy มีการศึกษาแบบ randomized control trial เอ๊ะมันลดความดันลงได้เยอะไหมนะคะ บางทีถ้ามันลดเยอะเกินไปแล้วเราปรับยาความดันขึ้นเยอะๆ มา follow up อีกทีเราก็กลัวความดันตกใช่ไหมคะมันลดได้เยอะไหมใน randomized control trial เป็นเวลา 12 สัปดาห์ เขาบอกว่ามันลด blood pressure ได้ประมาณ 6 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ เช่นเดียวกับ meta analysis ของ randomized control trial นะคะ systolic blood pressure เนี่ยจะลดมาอยู่ที่ 5.4 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ส่วน diastolic blood pressure เนี่ยลดมาที่ 3.86 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ อ่ะสุดท้ายในเรื่องของ cognitive นะคะ ก็คือเวลาที่เกิด intermittent hypoxemia เนี่ยเซลล์สมองก็จะถูกทำลายทำให้ความจำมันก็จะเลอะเลือนมากขึ้นนะคะ ก็เพิ่ม risk ในการเกิด dementia แล้วก็อัลไซเมอร์ในอนาคตนะคะ นอกจากนี้เนี่ยมีการศึกษาพบว่าตัว OSA เนี่ยมัน strongly มี correlation กับระดับ serum testosterone level ด้วยนะคะ โดยปกติเนี่ย testosterone level เนี่ยมันจะหลั่งจาก HPT ก็คือ hypothalamic pituitary testicular axis ตัวเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันจะหลั่งตอนที่เรานอนหลับสนิทนะคะ ดังนั้นหากคนไข้มีปัญหา sleep disorder breathing เนี่ยเทสโทสเตอโรนมันไม่หลั่งนะคะ ร่วมกับถ้าอ้วนมีภาวะอื่นๆร่วมด้วย ก็จะยิ่ง inhibit การหลั่งของเทสโทสเตอโรนก็ทำให้เกิดเรื่องของ erectile dysfunction ขึ้นนะคะ บางคนหากรักษา OSA ดีๆภาวะนี้ก็หายไปเหมือนกัน สุดท้ายก็เป็นหมอปอดก็ต้องดูโรคร่วมนะคะ ก็คือ OSA เนี่ยจัดว่าเป็น comorbid สำคัญของ chronic lung disease นะคะ อันนี้เพิ่งรีวิวเมื่อปี 2022 นะคะ พบว่า OSA หากพบร่วมกับ chronic lung โดยเฉพาะ COPD asthma กับ ILD ที่เราเรียกว่า overlap syndrome จะทำให้โรคเหล่านี้มันคุมไม่ได้นะคะ แล้วก็ตัวโรคเนี่ยจะดู severity เยอะขึ้นนะคะ ซึ่ง severity แค่ไหนก็แล้วแต่ความรุนแรงของคนไข้ที่เป็นโรคนั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หากเป็น OSA ร่วมกับ COPD นะคะ ร่วมกับสูบบุหรี่ด้วยเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของ hypoxemia ที่เยอะขึ้น ปกติเนี่ยคนไข้ COPD โรคร่วมของเขาคือ cardiovascular disease อยู่ละ ถ้ามี OSA ร่วมด้วยแล้วยิ่งมี intermittent hypoxemia เนี่ย oxidative stress ตามกลไกรูปเมื่อกี้มันก็จะหลั่งมากขึ้นนะคะทำให้ inflammatory cytokine ไปตามกระแสเลือดก็จะสูงขึ้นนะคะ เกิดในเรื่องของ oxidative stress มากขึ้น endothelial cell dysfunction มากขึ้นนะคะ แล้วก็ plaque atherosclerotic plaque ก็จะเยอะขึ้น คนไข้ก็จะยิ่งเป็น cardiovascular disease สูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น COPD ก็มองหา OSA แล้วก็ treat ร่วมกันนะคะ ดังที่ได้กล่าวไปทั้งหมดนะคะ เราจะเห็นว่า consequence หรือ effect ของ OSA เนี่ยมีตั้งแต่หัวจดเท้าเลย ไม่ได้เฉพาะนอนกรนแล้วก็ง่วงเหงาหอนอนตอนกลางวันนะคะ มันสามารถ effect ต่อระบบต่างๆ ทั่วร่างกายนะคะ ก็ควรที่จะ advise คนไข้ว่าอนาคตอาจจะเกิดโรคนี้ถ้าเราไม่รักษานะคะ Take home message ที่ต้องการจะบอกในวันนี้ก็คือ OSA เนี่ย ส่งผลกระทบทั้งชีวิตประจำวัน excessive daytime sleepiness การเรียนนะคะ ผลการเรียนอาจจะแย่ลง depression การขับรถนะคะ รวมถึง metabolic syndrome ต่างๆ ความจำนะคะ ตอนนี้อาจจะยังจำได้ แต่ถ้าไม่รักษาอนาคตอีก 10 ปีข้างหน้าอาจจะเลอะเลือนนะคะ ร่วมกับเป็น overlap syndrome กับ chronic lung disease ไม่ว่าจะเป็น asthma COPD ILD นะคะ จะทำให้โรคเหล่านี้เนี่ยคุมไม่ได้นะคะ แล้วก็อาการดูเหมือนจะ severe มากกว่าปกติ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็น COPD เนี่ย lung function เขาดูไม่ได้แย่มาก แต่ว่าถ้ามี OSA ร่วมด้วยเนี่ย clinical เขาจะดูแย่กว่า lung function อย่างเงี้ย ก็คือต้องนึกถึงว่ามีโรคร่วมนะคะ ดังนั้นการรักษา OSA อย่างเหมาะสมนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ควรทำนะคะ รวมถึงการ screening คนไข้ OSA อย่างเหมาะสมถึงแม้ว่า excessive daytime sleepiness จะดูไม่ชัดเจน แต่ถ้าเรานึกถึงโรคที่เป็นโรคร่วมนะคะ ก็ควรที่จะ screening ด้วยนะคะ ก่อนจบนะคะ ก็ขอฝากไลน์ของหน่วยตรวจวินิจฉัยนะคะ ก็ ถ่ายรูปแล้วก็สแกน QR code นะคะ มันมีระบบถามตอบอัตโนมัติ แล้วก็สามารถพิมพ์ถามได้นะคะ ก็จะมี ทีมงานคอยตอบคำถามให้นะคะ ก็ขอจบการบรรยายค่ะ ขอบคุณค่ะ